พอแล้วบ่นะครับ
พอบ่
พอแล้วไหม
เด้อ
ครับช่วงนี้ก็ไปไสบ่ได้ครับผม ช่วงโควิดครับผมตรงนี้ยิ่งหนักเลย ตรงเวลาว่างๆเนี่ยมาเล่นเกมหารายได้กันดีกว่านี่เลยครับเกม Lighting Woman ครับผมเล่นง่ายมากครับเกมนี้แค่จิ้มๆก็ได้เงินมาใส่กัน ใครที่บอกว่ามาจากช่อง Luk Esan เล็กกินเที่ยว50คนแรก รับโบนัสไปเลย 500% แต่ว่าท่านบ่เป็นหยังครับผมเขามีโบนัสให้ 20% ทุกคน มีโบนัสวันเกิดให้อีกตั้ง 1,500 point ด้วยนะ มีแอดมินใจดีบริการตลอด 24 ชั่วโมง ฝากถอนผ่านระบบ AI ที่ง่ายและไวมาก แอดไปเลยครับผม ที่ @th45 @th45 พวงไข่ยั่วๆครับ เฮ้ย สวัสดีครับ
ดีครับผม
มาครับ
เดี๋ยวผมจกออกก่อนโอ้มีหอดปลาหมึกก่อน
ปลาหมึกแหน่มากเลยครับ
เอาที่เขาไปคุณแรกเดี๋ยวผมเอาปั่นกัน
หมึกจี อ๋อผักซิมน้ำ อาหารทะเลเนี่ยนี่ มาครับจัดเลย โอ้หน่วยนี่แม่งเพิ่มเลย เอาเลยคนละฟองไปเลยนั่นนะเยอะอยู่หันบ่แตกครับผมฝีมือการหั่นผู้ใดนี่หั่นไปให้ไข่แตก
ไอ้มันอยู่กับแบบคนๆครับ
อย่างนี้
ทำมาเมาเลย
แซ่บมากครับผม มันถึงมีเครื่องในความ มาครับผมใช้ยอนแบบอือน้ำ ตอนนี้ร้อน มือนี้บรรยากาศอยู่ร้าน ไอศกรีมปุยหิมะแม่นบ่
เข้าจำปากเลย คาฟินอยู่
มาครับ ร้านไอติมครับผมเดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบหน้า เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่ลูกโดด แต่ก็ไข่แบบเอาเปาะแอะแปะครับผม หยาบมาก
น่าใคร
แชมป์แตกบ่
พวงมัน
ลองแล้วมึงกินเอาเลย
ประมาณกินทีเดียว10 กว่าไข่
พี่แห่งเด็ดนี่ กับไต สองไตเลยแล้วก็มีหัวใจด้วย
ลูกโดด
แซ่บมาก ตอนขัวแรกมันจะเป็นน้ำมันเหลืองๆออกมาครับผมแสดงว่าเป็นไก่แม่ไข่แบบ มันเหลืองไหม
มันก็เฮกบา
ไม่รู้กันบ้าวะ ไข่แบบนี้ เนาะ มาสั่นดียังได้หลายหน่วย ใจบักเขือบักแข้งครับผมผักซี่นี่ที่หนึ่งขาดบ่ได้ แซ่บมาก ครับเอาเจาะพอดี
อ่า
เอาเลย ยามขวดขึ้นมาเนาะ คำขอยังไง ใส่กับมีตัวนี้ครบเบิดทุกอย่าง
ไอ้มาหาแม่นหยันทองนั้นมันเล่ม
เอาเห็ดไข่ไปฝากครับ ไปเก็บไม่เสร็จอ่ะ
ไป
เอาไว้ป่าสงวน
หลายหม่องครับผม เทือกเขาภูพาน
ผู้พันเลยบ่
นั่น
โอ้
บ่กล้าซื้อกิน
แพงเลยอ่ะ
ไปขายถือจะว่าซื้อแพง
สะใจดีไม่รู้เนี่ย มันแสบออมไก่ธรรมดาผมบอกเลย กับผักความ ลองลูกโดดหนึ่ง สอง สามลูก เอาแม่นี่ไข่ไหม พี่ยังมีอีกพวงครับมันหลายพวงหลายตัวตัวนี้ไหม นี่พวงหนึ่งมันเน่าป่ะ
ลอง คล้ายๆว่า
เนี่ย มีพวงอีกละ อีกสามหน่วยเลย
หลายตัวครับ
แต่มีหมองมดลูกมันพร้อมครับนี่เห็นมดลูกมัน
เอา เอารถลูกมัน
ผมมักมดลูกบ่
บ่ บ่มัน แบบเบิ่งแบบ
มดลูกคนนะ
กำกึ่งมันเป็นมดลูกบ่ว่านี่มันใส่สุดบ่ถึงไหนนะ
หลายเลยครับผม
ว่า
ไปเล่าก็ไปจัดเด็กอยู่
หึ
เนาะ
ไปอ้ายบ่
แซ่บดี เฮ็ดง่ายๆผมครับผมวิธีเฮ็ดง่ายมาก
เขาปั่นนี่ไงปั่นมาหมดเลย
แซ่บมัน บรรยากาศดี เข้ากลางหมู่บ้านนะครับ บ้านเสียแซม
เยอะ บรรยากาศชุมชนยังไง
คนที่มักมัน แซ่บมากไอ้แซ่บมากนะครับผมเสียแซมหน่อยนิดหน่อย ลงไปย่างเจอกัน
เดี๋ยวอยู่ ว่ากินแต่ละคำคำไงครับ
อันนี้ครับหมอ
อือหือฮะ
ของใคร
คำครับ ขอเป็นผักน้ำมันเนี่ย
ตะไคร้หัวเดียว แสบเลย เดี๋ยวผักเนาะลองมืออยู่บ่ อยู่
เห็นมาบอกก็ยิบให้ยิบให้อะ ครับผมเดี๋ยวเอาสวยๆก่อนมาคำสุดท้าย
เอา เลยส่งท้าย
เอาอย่างนี้เลยครับผม
โอ้ โหหัวใจมันหลายหรือ
ขออยากใส่มือจังหน่อยครับผม
นั่นละไตหัวใจใหญ่ขาด
นี่เอา
แล้วก็เศษไข่มันแตกอยู่นี่อยู่ในนี่แหละครับ
ใส่พร้อม อู้
จัดไป ทำด้วยปลาแข็ง เนื้อไก่ดี
ผม
เลยครับผม เดี๋ยวน้องคุยกันเลยอยู่
บอกไปเลยว่ายัง โอ้ยเนาะ
มันสุกอยู่ครับ
มัน บอก
มันสุกอยู่บ่
บ้านเหรอ มันทุกข์หรือบ่อนนะเลย มันอิ่มแห้ง
ผักชีแล้วก็หัวใจ โอ้เนี่ย
บอกว่าค่ะว่า มันหยาบหยาบมันไม่กินมันจ้า ใจมันใจหยาบ
ไปเลยครับผม
เอาความตัดผม
กลับมา ครับ